สวัสดีค่ะ วันนี้มี่มาทำพิซซ่าจากมะเขือม่วง มะเขือม่วงพออบเสร็จแล้วรสชาติจะหวานเป็นเอกลักษณ์ เอามาทำพิซซ่าคืออร่อยมาก เริ่มจากผ่ามะเขือม่วงตามความยาว โรยด้วยเกลือ จากนั้นนำเข้าอบที่ไฟ สองร้อย องศา สามสิบ นาที จนมะเขือม่วงสุกนิ่มดีค่ะ หน้าพิซซ่ามีจะหั่นพริกสามสี มะเขือเทศและไก่เตรียมนำไปผัด ใส่น้ำมัน ไก่ แล้วก็มะเขือเทศผัดค่ะ จะปรุงรสด้วยพริกไทย เกลือ ผงออริกาโน จากนั้นผัดให้เข้ากันดี ใส่ซอสมะเขือเทศหรือซอสพิซซ่าลงไปค่ะ ตามด้วยพริกหวานสามสี ผัดให้เข้ากันจนสุกดีเลยค่ะ มะเขือม่วงที่เราอบจนสุกดีแล้วนะคะ ให้ราดด้วยซอสพิซซ่าหรือซอสมะเขือเทศค่ะ จากนั้นให้ราดด้วยหน้าพิซซ่าที่เราผัดไว้นะคะ โปะด้วยชีสเยอะๆเลยค่ะ ยิ่งใส่ชีสเยอะยิ่งอร่อยนะคะ นำเข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีค่ะ พอชีสสุกแล้วจะเยิ้มๆ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ